วัสดีตอนเช้าค่ะ วันที่ 11 มีนา 2566 นะคะ กับสาวนุช คนมักซาว สาวขาเลาะ <laughs> หลายคนสิเห็นว่าสาวนุช เอ๊ะ ช่องสาวนุชคือไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมีอันมีนี่ มีนั่นมีนี่นะคะ แต่ว่าซะมักซาวนะคะ ช่วงนี้สาวนุชซาวบ่ได้เด้อค่ะ เนื่องจากผ่าตัดใหญ่มา หมอเพิ่นห้ามกินเผ็ดๆ ออนซอนคนกินเผ็ดอยู่ค่ะ แต่หั้นเจ้าของกินบ่ได้แล้วนะคะ แต่สาวนุชก็ลงไลฟ์สไตล์นะคะ ก็คือชีวิตประจำวันสาวนุชนั่นล่ะ ว่าเฮ็ดหยังแหน่ มื้อนี้มีแนวอวด <laughs> มีแนวมาอวด <coughs> สาวนุชเป็นเกษตร อาชีพหนึ่งที่สาวนุชเฮ็ดเด้อค่ะ คือเกษตร และแนวหนึ่งที่สาวนุชมักก็คือ กุหลาบ เห็นบ่คะ กุหลาบ กุหลาบพวกนี้อ้ายขาวอยู่ปีที่ 3 แล้วนะคะ แต่เป็นหยังคือยังท่อนี้อยู่ เดี๋ยวให้เบิ่งความงามของดอกก่อน เป็นกุหลาบนำเข้าทั้งหมดเลยนะคะ ดอกสวยมาก สีสันแปลกตา เป็นหยังคือยังต้นท่อนี้อยู่ เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังนะคะ พออันประมาณช่วงตุลามา สาวนุชก็สิแต่งต้นได้นะคะ แต่งต้นกุหลาบได้ มันก็สิงามจั่งซี้ พอไปเรื่อยๆ พฤษภา มิถุนา ฝนมา หญ้าขึ้น หญ้าขึ้นหลาย ท่วมไปเบิดเลยนะคะ สาวนุชก็ปล่อยตามยถากรรม <laughs> ภาษาเกษตรขี้คร้านค่ะ เอาหญ้าบ่ไหว ก็ปล่อยมันไปนำหญ้า มันก็ใหญ่ไปนำหญ้ามันนะคะ พอมาฮอดตุลา พฤศจิกา สาวนุชก็มาอันนี้ มาแต่งเอาใหม่จั่งซี้ล่ะค่ะ ก็เลยบ่ทันใหญ่จักเทื่อนะคะ แต่ความจริงแล้วกุหลาบเพิ่นมักคนเอาใจใส่นะคะ ต้องแต่งต้นเพิ่นดู๋ๆ เพิ่นจั่งสิออกดอกให้งาม ให้ชมความงามอีกนะคะ นอกจากเฮ็ดงานประจำแล้ว สาวนุชก็มานี่ล่ะค่ะ ที่มักแฮงนะคะ คือการปลูกดอกไม้ ปลูกได้บ้างบ่ได้บ้างนะคะ สับเปลี่ยนกันไปนะคะ ปลูกแล้วก็ตาย ตายแล้วก็ปลูกนะคะ สาวนุชก็มีสายพันธุ์ มีแนวให้อยู่เด้อค่ะ ไผสนใจแนวอิหยัง เห็นสาวนุชโพสต์ไปว่า เออ สาวนุชอยากได้แนวนี้เด้นะคะ ก็บอกได้นะคะ สาวนุชก็ติดต่อสาวนุชมา สาวนุชก็สิเอาให้ ปลูกไว้นะคะ ตัวนี้เป็นมาลัยฟูเซียนะคะ ร้อยดอกไม้ ร้อย เพราะสาวนุชขายดอกไม้นำนะคะ ก็จะร้อยนะ เอาไปประกอบเป็นร้อยดอกไม้ค่ะ ดอกใดบ่งามก็ตัดออกค่ะ ในมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งบ่เว้นจากงานประจำแล้ว สาวนุชก็สิมาเบิ่งสวนเนี่ย ตอนเช้าๆ นี่ก็เบิ่งสวน มื้อนี้วันหยุด แฮ่ๆ ได้มีโอกาสอยู่กับสวนโดนนะคะ ก็จะเบิ่งสวน หดดอกไม้แหน่ ปลูกผักแหน่ แต่ผักนั่นบ่ค่อยได้ปลูกแล้ว ดินมันแข็ง แล้วมันแห้งแฮงกลางเว็น ก็เลยบ่ได้ค่อยได้หด สิให้ปล่อยเพิ่นตามยถากรรมไปแล้ว อุ้ย งามแฮงเด้อค่ะ กุหลาบ ผ่านมาทางนี้ พวงคราม มีพันธุ์อยู่เด้อ มีแนวอยู่เด้อ ไผอยากได้ก็ทักสาวนุชมา สาวนุชให้ ตัวนี้คือกันนะคะ ตัวนี้ก็กำลังงาม กกเพิ่นสูงท่วมหัว ช่วงหั้นก่อนที่จะเคลียร์เพิ่นลงนี่ กกเพิ่นสูงท่วมหัวนะคะ ท่วมเท่ากับพวกนี้ละ ดอกพุดหลวง พุดมาลอยมาลัยนี่นะคะ แต่ก็ต้องตัดเพิ่นลง เพราะว่าเพิ่นเป็นกกโค้งแฮงนะคะ โคลงเคลง เราก็ต้องตัดแต่งเพิ่นออก บ่ให้เพิ่นขึ้นโคลงเคลง ให้เพิ่นขึ้นยอด พอเราตัดเพิ่นแล้ว เห็นบ่ เพิ่นก็จะแตกยอด เห็นบ่ แต่กี้กกบักใหญ่นี่ เห็นบ่นี่ สาวนุชก็ตัดออกเบิดเลยเด้ นั่นเห็นบ่ ตัวนั้น ตัดให้เพิ่น ต้องเลี้ยงต้นเพิ่นให้ใหญ่นะคะ ให้กกเพิ่นใหญ่ๆ เพิ่นจั่งสิ แม่นบ่ล่ะนี่ มันแม่นตัดยอดดอกเพิ่นออกบ่ โอเค บ่ได้ ได้อยู่ โอเค อันยอดจั่งซี้นะคะ ยอดประกอบเพิ่น เราก็แต่งเพิ่นออก แต่งออกแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ มันก็สิขึ้น ดีดขึ้นให้ มักหยังเฮ็ดอันนั้นเด้อค่ะ จั่งสิมีความสุข เอ้ย ปีนี้ตกมา 2 ปีนี่กุหลาบแพงแฮงในท้องตลาดนะคะ ขนาดรับมาแล้วนะคะ สาวนุชมีร้านขายดอกไม้นะคะ แต่ขายเฉพาะวันพระดอก วันธรรมดา สาวนุชบ่ได้ขาย เพราะเฮ็ดสวนก็นั่น เฮ็ดงานประจำ แล้วก็ดอกไม้น้องสาวเพิ่นขายให้นะคะ แต่น้องสาวเพิ่นก็ติดงานคือกรีดยาง เพิ่นเฮ็ดสวนคือกัน แต่วันพระเพิ่นก็มาขายให้นะ กุหลาบดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งเดี๋ยวนี้ตกที่ รับมานี่ก็ 8 9 บาท บางพระบางหยังก็เป็น 10 บาทแล้วนะคะ ก็เลยแพง สิโตลูกค้าอยู่ แต่ก็เฮ็ดจั่งใดได้ ปีนี้พระ อิหยัง ท้าวเวสเพิ่นมาแฮง ท้าวเวสเพิ่นจะบูชาด้วยกุหลาบ อันนี้สาวนุชเอามาลงใหม่สองต้น ลงดินเลยนะคะ ลงกระถาง เลี้ยงกระถางสาวนุชบ่ค่อยอันนี้ปานใด เพราะว่าคันเราบ่ให้น้ำมันแล้วมันก็จะเฉาไปเลย แต่ลงดินเนี่ยบ่ให้น้ำ บ่ให้น้ำมื้อหนึ่ง เพิ่นก็ยังบ่เป็นหยัง มื้อเว้นมื้อยังได้ แต่กุหลาบมักน้ำแฮงเด้อค่ะ ต้องให้น้ำตลอดเด้อ คันขาดน้ำเพิ่นจะบ่ค่อยอยากออกดอก ตัวนี้ก็ตาย ปลวกกิน สาวนุชก็ ได้บ่นี่ อึ๊บ เอาบ่ได้ บ่ได้ เพราะมัน กกมันตาย เห็นบ่คะ สาวนุชก็ตัดออก แต่กี้สูงท่วมหัวเลยนะคะ ตัดออก เฮ็ดไปค่ะ อย่างละนิดละหน่อยนะคะ เป็นเงินเด้นี่ หน่อยๆ นิดๆ นี่ก็เป็นเงินนะคะ เฮ็ดเลยเด้อค่ะ ไผมักอิหยังเฮ็ดอันนั้นโลด นี่ดาวเรืองก็ปลูกแจมๆ ไว้เพื่อใส่ดอกมัน อึ๊บ นี่สวยมาก ดอกละ 10 บาทพุ้นเด้อ จั่งซี้ ขายได้เบิดนะคะ ขายได้เบิดทุกดอก ตัวนี้ไม้เป็นไม้นำเข้านะคะ ส่วนมากจะเป็นไม้นำเข้า เห็นบ่ เกสรเพิ่นจะเป็นเกลียวๆ กันจั่งใดบุนี่ สวยมาก โอ้ย ดอกตูมเพิ่นหลายแฮง บางคน แต่แรกสาวนุชก็ปลูกเล่นๆ มัก เพราะว่าปลูกมัก แต่อันนี้ปลูกแล้วได้ขายก็เลย ฉันทำมั่งดีกว่า ฉันทำขายดีกว่านะคะ อันนี้คือหนึ่งแนวมักที่สาวนุชมักเด้อค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สาวนุชแหน่เด้อค่ะ สอบถามมาได้เทคนิคการปลูกกุหลาบ แต่บ่แม่นผู้เชี่ยวชาญเด้อค่ะ ปลูกเพราะมัก <laughs> ปลูกแล้วก็ปล่อยมันเฒ่า เฒ่าแล้วก็แต่งหนุ่มเพิ่นใหม่นะคะ พวกนี้เพิ่นแต่งหนุ่มได้นะคะ เฮาก็แต่งหนุ่มเพิ่นอยู่เรื่อยๆ นะคะ เอา ปิดท้ายด้วยกุหลาบสวยๆ หอมนำเด้อค่ะนี่ พันธุ์ต่างประเทศจะหอมอ่อนๆ ค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สาวนุชแหน่เด้อค่ะ สนใจกกไม้ยี่พันธุ์ใดนะคะ คันสาวนุชมีก็ทักมาเลยนะคะ สาวนุชจะส่งไปให้ฟรีๆ ค่ะ เป็นหมู่กัน บ่ต้องหยังนะคะ สวัสดีค่ะ